โอ้ยมิกกี้เมาส์เห็นยัง โอ้ bye bye มือ bye bye มิกกี้เมาส์หน่อยเลเน่อยู่นี่ เลเน่อยู่นี่ค่ะ มิกกี้เมาส์เห็นเลเน่แล้วเห็นไหมมิกกี้เมาส์เห็นเลเน่แล้ว อุ้ยใครมาเพิ่มเนี่ย bye bye เขาเรียกเขามาเต้นให้เลเน่ดู เขาเต้นเก่งจังเลยเนอะ วันแล้วนั่นใครมาน่ะชิปมัง ฝันเหยินกับบิ๊กอะไรอะโดนันดัก เป็ดกาบกาบนะ นี่ว้าวตื่นเต้นไหมล่ะ
หนูอยากไปอ่ะ
ไปไม่ได้ค่ะเขากั้นไว้แล้วต้องตรงนี้นะคะ อุ้ยใครมาอีกเต็มเลยอ่ะ อุ้ยใครมาอีกเต็มเลยอ่ะ โอ้โหนางแม่มดเหรอแม่มดยิ้มหวานด้วยนะแม่มดคนนี้ไม่น่ากลัวเลย โอ้แล้วใครมาเพิ่มน่ะ ใครมาใครมาใครมา ไม่รู้ถ้าขยับไปก็วิ่งไปดิ ใครอ่ะ เดี๋ยวดูดิลูกหมู3ตัวไง พี่หมีแม่พี่หมีหมาป่าไงจำได้เปล่า
ตัวนั้นมันค่ะ
โอ้โหสาวๆฝรั่งด้วย เหนือผมสีทองคะ โอ้เต้นกันใหญ่เลยเนาะแล้วเนี่ยอยากไปเต้นมั่งเลยใช่ปะ อุ้ยใครมาอีกอะคันเบ้อเริ่มเลย โอ้ เดจำไว้นะเดี๋ยวเต้นตามเขานะ ใครมาใครมา โอ้โดนัลด์ดักไอ้ไม่ใช่แล้วใครนะ มิกกี้เมาส์อยู่ข้างบนดูดิอยู่ข้างบนมิกกี้กูฟี่กับมิกกี้เมาส์ หมาห้องๆเนาะ โอ้มิกกี้เมาส์ bye bye ให้เนี่ย จุ๊บด้วย กูฟี่หมาห้องๆก็ bye bye นะ อุ้ยสติชมาสติช มนุษย์ต่างดาวเลยเนี่ยรู้จักตัวนี้ไหม โอ้ยดูฟักทองยักษ์กระดิกกระดิกได้ยังไงอ่ะ ดูสิโอ้ยฟักทองกระดุกกระดิก Happy Halloween โอ้ยจมูกปุ้งปุ๋งจมูกปุ้งปุ๋งด้วย
では皆さんご一緒に。
เห็นไหมโอ้โห ชอบไหมคะ อุ้ยทิกเกอร์มีผู้
ทำไมมาอีกเยอะ
อันนี้คือทิกเกอร์ค่ะทิกเกอร์มากับพ้องเพื่อน เฮ้หมีภู ปลาเมื่อยจังเลย เฮ้ยดูดิใครมา เดี๋ยวก่อนก็ได้ โอ้โดนัลด์ดักมาไปโดนัลด์ดักสิคะ เขาเต้นกันใหญ่เลยเนาะ แล้วเต้นไหม Happy Halloween Happy Halloween พี่เขาเต้นเก่งป่ะ ตบมือค่ะจบแล้วค่ะเฮ้
皆ささっきのおまじない覚えてますか？私たちの作ったお菓子を皆さんの力でもっともっと美味しくしてくださいね。いきますよ。はい。
お菓子お菓子おいしくなれ。おいしくおいしくおいしくなれ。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 
もっと元気に。
お菓子お菓子おいしくなれ。おいしくおいしくおいしくなれ。お菓子お菓子おいしくなれ。おいしくおかしくおいしくなれ。お菓子お菓子おいしくなれ。おかしくおいしくおかしくなれ。お菓子お菓子おかしくなれ。おいしくおかしくおかしくなれ。
あら、なんかおかしくない？
お菓子お菓子おかしくなれ。おかしくおいしくおかしくなれ。お菓子お菓子おかしくなれ。おいしくおかしくおいしくなれ。お菓子お菓子おかしくなれ。おかしくおかしくおかしくなれ。お菓子お菓子おかしくなれ。おかしくおかしくおかしくなれ。お菓子お菓子おかしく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 なれ。
โอ้ยจะตกใจอะไรกันน่ะ
大変、お菓子がおかしくなっちゃった。これはきっとゴーストたちのいたずらね。それにしてもおかしなお菓子って何を落ち着いてるのよ。大丈夫、さっき教えたでしょ、おまじないを解く方法。そうか、おまじないリバースね。その通り。それじゃミッキー、お願いね。
オーケー、みんな僕たちの真似をして。いくよ。レアなくしかおくしかおくしかおレアなくしかおしかおらしかお。
レアなくしかおくしかおくしかおレアなくしかおしかおらしかお。
動きも反対だよ。
レアなくしかおくしかおくしかおレアなくしかおしかおらしかお。レアなくしかおくしかおくしかおレアなくしかおしかおらしかお。レアなくしかおくしかおくしかおレアなくしかおしかおらしかおしかおらしかおしかおらしかおレアなくしかおしかおらしかお。
おかしなおかし
戻ったわ。めでたしめでたし。